หลายๆ คนที่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย คงจะพอทราบกันดีใช่ไหมคะ ว่าเรามีหลากหลายอาคาร และจุดให้บริการหลายที่ แบ่งเป็นสัดส่วนตามการให้บริการในรูปแบบต่างๆ และเพื่อความสะดวกรวดเร็วของผู้รับบริการทุกท่าน ทางโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ก็มีบริการศูนย์รับส่งผู้ป่วยตามจุดต่างๆ เพื่อให้ง่ายต่อการเดินทางภายในโรงพยาบาลอีกด้วยสำหรับใครที่ต้องการใช้บริการศูนย์รับส่งผู้ป่วย คลิปนี้เรามีรายละเอียดมาบอก ตามมาดูกันได้เลย ศูนย์รับส่งผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ให้บริการทั้งผู้ป่วยนอกและผู้ป่วยใน โดยมีจุดให้บริการดังนี้ จุดบริการศูนย์รับส่งผู้ป่วยสำหรับผู้ป่วยใน มีทั้งหมด 4 จุด ได้แก่ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ จุดนี้ให้บริการตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะอาคารสก.อาคารล้วนเพิ่มพูนว่องวานิช อาคารนวัดบริบาล จุดบริการศูนย์รับส่งผู้ป่วยสำหรับผู้ป่วยนอกมีทั้งหมด 6 จุด ได้แก่ อาคารพปร.เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 6 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น และคลินิกพิเศษ เวลา 4 โมงเย็นถึง 2 ทุ่ม หรือจนกว่าผู้ป่วยจะหมด แล้ววันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 6:30 น.ถึง 12 น.และหยุดวันหยุดนักขัตฤกษ์ อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 6 น.ถึง 19 น.หยุดทุกวันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ หน้าอาคารรัตนวิทยาพัฒน์ เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 6 น.ถึง 20 น.หยุดทุกวันเสาร์ อาทิตย์ และวันหยุดนักขัตฤกษ์ อาคารสธ.เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 6 น.ถึง 16 น.และคลินิก เปิดให้บริการทุกวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 7 น.ถึง 12 น.อาคารนวัดบริบาล เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา 6 น.ถึง 20 น.และวันเสาร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 7:30 น.ถึง 20 น.หน่วยบริการฉุกเฉิน เปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง สำหรับอุปกรณ์ที่เราใช้ขนย้ายผู้ป่วยหลักๆจะมีดังนี้ค่ะ รถเข็นนั่งมาตรฐาน สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น รถเข็นนั่งสำหรับผู้ป่วยที่มีน้ำหนักมาก สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่มีน้ำหนักมากหรือมีขนาดตัวใหญ่ เตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วย สำหรับเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังแผนกต่างๆในโรงพยาบาล และผู้ป่วยที่ไม่สามารถนั่งรถเข็นได้ บริการศูนย์รับส่งผู้ป่วยของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย เรามีมาตรฐานความปลอดภัย ใส่ใจผู้ป่วยทุกท่าน เราไม่มีการเข็นรถเข็นผ่านถนนหรือทางเดิน ซึ่งอาจทำให้เกิดอันตรายได้ ผู้ป่วยสามารถลงตามจุดต่างๆ ที่เราจัดเตรียมไว้ให้บริการได้เลย ผู้ที่สนใจใช้บริการสามารถเตรียมบัตรนัดต่างๆ เพื่อเข้ารับการบริการได้เลยนะคะ เดินทางง่ายปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ รู้จักกันให้มากขึ้น บอกเล่าโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ในแง่มุมที่คุณอาจไม่เคยรู้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ